สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันใน map เอ่อ color เอ่อ color สักอย่างนี่แหละครับ อ่ะ ไม่รู้อ่ะ เออ color เขียนว่า color เฉยๆนะครับ color block อ๋อจำได้แล้ว โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบตายโอเคนะครับ
บีบีไปอาบน้ำ พอดีพอดีทำไม
นั่นบาวบาวโอเค เยี่ยมเลย อ่ะ มาตรงนี้ โอเค แล้วก็ไม่อยู่แล้วเราก็จะอยู่รอดนะครับ เอาอะไร red ใช่ไหมอ่ะ ขึ้นไปข้างบน ขั้นบันไดง่ายจังเลย back เหรอ ได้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 อยู่นี่ใช่ไหม <laughs> จะเลิศ โอเค ต่อไปก็ pink ต่อไปก็ pink โอเคครับท่านผู้ชม โอเคว้าวฮะอะไรขยาน โอ้โห ขยาน เพื่อนที่อยู่ในความทรงจำที่ดีของเราเออเขาอ่านเราไปแล้วไม่ ใช่ครับขยานแล้วมันอ่านผมไปแล้วนะครับ ใช่ขยานฉันยังจำได้ได้อยู่นะ ถ้านายตอบรับแอดฉันนะฉันจะทำคลิปนายต่อเฮ้ยไอ้นี่เกลเหรอเกลอยู่นี่เกลอยู่นี่ไอ้จบกันครับ โอเค จบนี่ชนะไอโฮลาโฮลาโฮลานายเก่งมากโฮลาโฮลานายเก่งมากเอาแล้วมันก็ออกเกม อะไรของมันนี่เออโอเคเนี่ยนั้นแล้วมันก็ออกเกมเอ้าอะไรเนี่ย ส่วนพันโลดัตชัวโอเคเอาอะไรอ่ะไม่ไม่เอาไม่เอาอันนี้เอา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 อันนี้เนี่ยนัทชัวก็ไม่ยอมขยับสักทีหวัดดีนัทชัวเฮ้วิคชาเฮ้ยเสื้อทหารนั่นน่ะไอเสื้อเอ็กดีเออขยับสักทีเอ้ยนักเขียนจะปิดปิดขอโทษขอโทษเดอเอ้ยไม่ใช่ color ใช่ไหมโอ้โหสีขาวก็หาง่ายนะครับแต่สีแดงค่อนข้างจะจะยากนะครับเพราะมันมีหลายสีหลายแบบนะครับโอ้โห purple แบบนี้มันดูไม่ใช่เลยมันเป็นสีฟ้าอ่ะหวัดดีเฮ้ยในเลเวลสามแล้วเหรอไว้ก็คือขาวเออขาวขาวขาวนั่นไงขาวขาวขาวนั่นไงขาวว้าวโว้โหโว้โห pink pink อะ pink อันไหนอะอันนี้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 เออใช่ไม่เชื่อเขาทำไมเนี่ยไม่เชื่อคนอื่นทำไมเนี่ย pink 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 อันนี้ก็อันเดิมอันเดิมอันเดิมอยู่ที่เดิมมาแหละโอเคอะไรหล่นลงมาเมื่อกี้ pumpkin หรือเปล่าโอโอเคอันตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้จะตายแล้วแม่ล่ะคุณผู้หญิงไม่ได้เรื่องเลยพวกนี้ฉันได้เรื่องไปเยอะเลยตื้อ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 นั่นขาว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 โอ้โหเออเรานั่งเชียร์แบบนี้แหละแล้วไม่ต้องมาอัดคลิปลงไปแล้วโอ้โหเมื่อไหร่จะมีคนตายสักทีเนี่ย ไอไอเสื้อ เอ็กซ์ ดี มันออกหรือยังเนี่ยเดี๋ยวไปดูสิ นั่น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 แหละยังไม่ออก ตัวเท่ากันเลยนะไอสองตัวเนี้ยเอเลนใช่ไหมเอโอกับนัททัว เออนั่นโอ้โหคุณผู้หญิงชนะใครเนี่ยใครเนี่ยโอ้โหหน้าตาก็ ไม่ดีไม่ดีเอ้ยหน้าตาก็ไม่ดีไม่ดีเอ้ยนั่นแหละถูกแล้ว นั่นแหละทำไมหน้าตาน่ากลัวจังเลย ถ้าพอมันมาเต้นตัวใหญ่ๆนี่มันก็น่ากลัวใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเคลองดูหน่อยสิ อันนี้คือ map Color Block นะครับ โอเคเอ้ยมันมีเอ้ยสวัสดี เอ็ม ดี มี ดี สวัสดี อาจจะมันให้เราทำอะไร สวัสดี เอ็ม ดี มี ดี อะไรกฎกติกามามาตรงนี้มาตรงนี้อย่าตายเกิดนายเกือบตายแล้วเออเออน่ากลัวใช้ได้เลยนะเนี่ยเอ้ยสีขยานเพื่อนรักของฉันเมื่อตอนนั้น สีของฉันสีของเพื่อนฉันเพื่อนรักตอนวัยเด็กของฉันแต่ตอนนี้มันคงไม่ใช่แล้วแหละ ไอ้ตรงนี้มีเยอะไอ้ตรงนี้มีเยอะ ตรงนี้มีเยอะเป็นไรครับโอ้โหท่านผู้ชมสุดยอด ว้าวลายควีนลายควีนอันไหนอันไหน อ๋อเอ้ยไม่ เอ็ม ดี บี ดี ในตกแล้วไม่ไม่ไม่ในตกแล้วใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม เอ้ยนี่ไงสีขยันเพื่อนรักของฉัน ใช่ขยันไปแล้วนะครับขานขยันเอาอันผมไปแล้วนะครับเอา black อันไหน black ไหน ไอเสื้อ เอ็กซ์ ดี เนี่ยตามกับฉันเนี่ย red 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 อะไรสีนี้เขาใจ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bananaanddino ด้วยนะครับบาย